เช้าวันอาทิตย์นะคะ เช้าวันอาทิตย์ เด็กๆสี่ขาก็ เหมือนเดิมเหมือนเดิม นั่งรอนอนรอ จะกินอาหารเม็ดตอนเช้า หนูหนูตัวเล็กหนูเขาฟางหนูตัวเล็กตัวเล็ก แมวส้มแมวส้ม แมวหางขาด <laughs> ไปลูกไป มีใครนั่งรอมั่งอีกล่ะ ตรงเนี้ย โอ้โอ้มีข้าวเหนียวด้วย เรื่องทำน้องทำไมลูก ไปเตรียมตัวเลย ไป เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เห็นไหมคุณดูเห็นไหมก่อน เหนียวลูกหางเราลูกนี่น้องหอมอยู่นี่ลูกหนูนี่หนูอยู่นี่ลูก ปลาตา ปูเร็วปูเร็ว สวยมากปูจะมากินใต้ตู้ไปไหนปูเร็วเร็วปูเร็ว ทอด ปูเร็ว ปูน ไอ้สองห่อไอ้สามแสบมานี่เลยสามแสบเร็ว ของเราอยู่ตรงนี้ อ๋อของน้องลูกไม่เอาไม่เอามาเราตัวเล็กลูกเราตัวโตแล้วลูกของน้อง ข้าวโพดโพดเลย ข้าวโพดนี่เร็ว อันนี้เขาอยู่ เจอรี่สวย ข้าวกล้องข้าวฟาง ข้าวหอมข้าวเหนียวข้าวนึ่งข้าวจี่อ้อน กระปุ้นไม่มานะปุ้นเลย ป้าป้าไอ้ถุงทองข้าวตัง มาเลยเร็วๆเลย อ๋อ ข้าวตังมาแล้วเรียกผิด เหลือข้าวปุ้นกับถุงทอง เข้ากล้องเป็นแผล เป็นหนองด้วยน่ะ ได้แต่ฉีดยาม่วง ดูแลกันไป เพราะอีแม่ไม่มีตังค์พาไปหาหมอ อะไรอ้อนเอ้ยลูก หนูอิ่มแล้วไม่ใช่เหรอ อิ่มไวนะเราอะ จะกินแต่ข้าว ข้าวกินเย็นๆลูก นู่น ไอ้ตาก รอเข้ามากิน เปิดได้ด้วย เปิดได้ด้วย เห็นไหม เห็นไหม มาแล้ว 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 อ้าว หนูอิ่มแล้วเหรอลูก ข้าวฟ่าง ก็เหลือข้าวโพดกับข้าวเม่าละ กิน นู่น ข้าวกล้องมาแย่งน้องแล้ว ตามด้วยข้าวเหนียว ห้ามลูก ของน้องมันมีน้อย ลูก ของน้องมีน้อย ของน้องมีน้อย ของน้องมีน้อยนะ
ลงเลย
ของน้องมีน้อยนะ ของน้องมีน้อยนะ ของน้องมีน้อยนะลูก